สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube SaranromCoinChannel ช่อง YouTube นะครับ SaranromCoinChannel รับชมทางเพจก็เพจ SaranromCoinFc นะครับ ก็เป็นช่องที่ เกี่ยวกับเรื่องเหรียญนะครับ เหรียญหมุนเวียนผลิตน้อย เหรียญที่เราใช้กันอยู่ในชีวิตประจำวันนะครับ จะมีเหรียญบางปีพศที่ผลิตน้อยหายาก เหรียญผิดพลาด ก็จะเป็นเหรียญที่นักสะสมต้องการนะครับ เหรียญในกลุ่มนี้ สามารถซื้อขายได้จริงๆนะครับ บางท่านอาจจะยังไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะครับ ขอคนที่เชื่อแล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มีส่งมาขายด้วยแล้วก็ซื้อมาด้วยนะครับ ผมเป็นเป็นพ่อค้านะครับ พ่อค้าเหรียญซื้อมาขายไปก็มีการซื้อเหรียญเข้ามาแล้วก็ขายออกนะครับ ก็ดูเป็นแนวทางแล้วกันเผื่อว่า ใครจะ นำส่วนที่ดีเอาไปใช้นะครับในการ ซื้อขายเหรียญหรือว่าเก็บสะสมเหรียญนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวมาแกะดูกันเลยนะครับ อันนี้เหรียญที่ส่งมาขายนะครับ จากนนทบุรีนะครับ ผมจำไม่ได้ว่าว่าเหรียญอะไรบ้างนะครับ แต่ก็คือ อ ผมแจ้งที่อยู่ไปไป ไปให้นะครับ คือกรณีถ้าผมแจ้งที่อยู่ให้อ่ะคือส่งเหรียญมาคือเหรียญที่ผมรับซื้อแน่นอน แต่ว่าถ้าผมไม่ได้แจ้งที่อยู่ไปให้อ่ะเคยมีส่งเหรียญมาเองนะครับ ก็คือแบบนั้นคืออย่าทำนะครับ อย่าอย่าหาที่อยู่แล้วก็ส่งมาเองนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าของหายเหรียญหายผมไม่รับผิดชอบนะครับ เพราะว่าผมไม่มีส่วนรู้เห็นในการที่ท่านส่งเหรียญมา จะส่งเหรียญมาขายก็คือแจ้งผมไว้ก่อนนะครับ ตกลงราคาให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยขายนะครับ เดี๋ยวแกะแกะดูก่อนนะครับ พยายามไปเร็วๆนะครับ ใครที่มีเหรียญแบบที่รับซื้อก็ส่งรูปมาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมแจ้งราคาให้ แล้วก็สำหรับข้อความที่ส่งเข้ามานะครับ เป็นประเด็นอยู่เรื่อยนะครับ มีผมโดนคอมเมนต์ตลอดนะครับว่า ไม่ตอบบ้าง <laughs> ไม่ตอบไม่ตอบไลน์ไม่ตอบข้อความบ้างนะครับ ก็เอาง่ายๆแล้วกันนะครับ ใครที่ ไม่เชื่อมั่นหรือว่าไม่ไม่คิดว่าตอบช้า ก็ลองส่งหลายๆช่องก็ได้นะครับ ผมผมก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ อันนี้คือเหรียญที่ส่งมานะครับ ก็เป็นเหรียญ ย่อยๆนะครับ เป็นเหรียญที่พบเจอในระบบหมุนเวียนจริงๆนะครับ อันนี้เป็นเหรียญสิบบาทนะครับ ก็มีรายการเหรียญมานะครับ มีรายการเหรียญส่งมาด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า เป็นเหรียญอะไรบ้างนะครับ <coughs> อันนี้ก็คือเหรียญที่พบเจอจริงๆในระบบหมุนเวียนนะครับ อันนี้หนึ่งบาท อ๋อ นึกออกแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันนี้ส่งมาขาย นะครับ ก็ ขอแจ้งอีกนิดนึงนะครับ จะได้จบเรื่องแบบดราม่าแบบตอบช้าไม่ตอบส่งมาแล้วอะไรนะครับ ผมไม่รู้ว่าท่านดูคลิปช่องไหนนะครับ ผมไม่รู้ว่าท่านส่งมาช่องผม หรือว่าส่งไปช่องใครนะครับ ก่อนคอมเมนต์หรือว่าอะไรก็ก็คิดดู ให้ดีสักนิดนึงนะครับว่าก่อนที่จะคอมเมนต์อ่ะมัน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 ถูกต้องหรือเปล่านะครับ อันนี้ปีสี่สองนะครับ เดี๋ยวดูกันเร็วๆนะครับ จะได้แบบไม่ใช้เวลานาน สี่สอง สี่สาม นะครับ ก็เป็นเหรียญที่ยังพบเจออยู่ราคาก็คือ มันไม่ได้สูงมากเหรียญสิบบาทที่มีราคารับซื้อสูงๆก็น่าจะเป็นก็เป็นเหรียญสิบบาทปีสามหนึ่งนะครับเหรียญสิบบาทปีสามหนึ่งก็คือ รับซื้อเริ่มต้นที่แปดร้อยบาทนะครับสภาพผ่านการใช้งานแปดร้อย เก้าร้อย หนึ่งพัน ถ้าเป็นสภาพไม่ผ่านการใช้งานก็ก็หลักพันขึ้นไปนะครับอันนี้ก็คือเป็นเป็นเหรียญแบบนี้อ่ะเหรียญเนื้อเกินแบบนี้ก็มีพบเจออยู่บ่อยๆนะครับผมผมแจ้งตรงนี้เลยนะครับเหรียญเนื้อเกินแบบนี้ไม่ใช่เหรียญหลักๆที่ผมรับซื้อที่ส่งมาขายก็คือแบบ คือช่วยซื้อมากกว่านะครับจะได้แบบ มีเหรียญนี้อันนี้นิดอันนี้หน่อยแล้วก็อันนี้ก็คือช่วยซื้อมากกว่านะครับเหรียญเนี่ยซื้ออยู่ไม่เกินยี่สิบบาทแค่นั้นเองนะครับก็คือใครที่พอจะเก็บได้ก็เก็บสะสมไว้ก่อนแล้วกันสำหรับเหรียญแบบนี้นะครับมีอะไรอีกอันนี้เนื้อเกินนะครับเนี่ยเนื้อเกินเล็กๆแบบนี้นะครับก็พบเจอกันค่อนข้างจะบ่อยนะครับ อันนี้เหรียญสิบบาทปีห้าสาม อ่าอันนี้ก็สี่สี่สี่สามนะครับเหรียญไม่เท่าไหร่นะครับเหรียญละเหรียญละสิบกว่าบาทนะครับก็ก็เกินหน้าเหรียญนะครับคนที่ส่งมาขายก็กำไรสักห้าบาทนะครับอันนี้ก็คือเป็นแนวทางนะครับ แล้วก็เหรียญพวกนี้นะครับ เหรียญสิบบาท อ่าเหรียญสิบบาทวาระต่างๆแบบนี้ก็คือเป็นเหรียญที่เราก็ยังพบเจออยู่นะครับแต่ก็คือเหมือนเหมือนราคาก็ไม่สูงนะครับเพราะว่าไม่ใช่เหรียญตัวติดผลิตน้อยนะครับเหรียญนี้ผมแจ้งราคาไว้เลยนะครับผมซื้อไม่เกินสิบสองบาทนะครับใครว่าถูกก็เก็บไว้ก่อนนะครับหรือว่าส่งขายช่องอื่นๆก็ได้นะครับเพราะว่า บอกตรงๆนะครับไม่ใช่เหรียญหลักๆที่ผมรับซื้อนะครับในกลุ่มซื้อขายอ่ะขายกันเกินขายกันเหรียญละไม่เกินสิบห้าบาทสภาพผ่านการใช้งานนะครับใครที่อยู่ในกลุ่มซื้อขายก็น่าจะน่าจะเห็นนะครับอันนี้เป็นเหรียญสองบาทปีห้าสิบนะครับพอขายได้ก็มีปีห้าสิบนะครับปีสี่แปด สี่เก้ายังไม่ได้รับ นะครับ นี่นะครับ ก็หลายๆรายการนะครับก็คือรวมๆแล้วค่อยส่งมาก็ได้นะครับมูลค่าอาจจะไม่เยอะแต่ก็คือมันมีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับแล้วก็อ่ะเหรียญนี้น่าจะราคาดีที่สุดนะครับคุ้มค่าที่สุด เหรียญหนึ่งบาทนะครับอ่าอันนี้เหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับอันนี้ส่งมาขายนะครับอยู่ในชุดนี้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวดูนะครับว่าพิเศษยังไง อ่าเป็นพระเศียรเอียงนะครับเอียงเกือบขวางนะครับเหรียญนี้ก็รับซื้อนะครับอ่าสองร้อย สามร้อย สี่ร้อยแล้วแต่แล้วแต่พศแล้วแต่รุ่นแล้วแต่ราคาในกลุ่มซื้อขายนะครับก็คือ ใครที่จะขายเหรียญแบบเนี้ยผมผมจะดูเหรียญดูลักษณะแล้วผมจะเสนอราคานะครับเป็นไปตามสเต็ปนะครับถ้าผมเสนอราคาไปแล้วพอใจที่จะขายก็คือไม่ซีเรียสอะไร พอใจที่จะขายผมก็รับซื้อแต่ว่า บางท่านอาจจะคิดว่าหายากนะครับราคาถูกเกินไปไม่ขายก็ไม่เป็นไรนะครับก็คือมัน <laughs> ไม่ขายมันก็จบนะครับไม่ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ นี่นะครับเผื่อว่าใครที่อยากจะขายก็ส่งมาไม่อยากขายก็ก็ไม่ต้องส่งมานะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นเหรียญ ประมาณว่าเป็นเป็นเอียงนะครับอาจจะไม่ถึงกับขวางถ้าขึ้นมาอีกนิดนึงอาจจะเป็นขวางนะครับก็คือหลักๆผมจะเน้นรับพระเศียรขวางแล้วก็พระเศียรตรงนะครับเอียงเล็กๆน้อยๆยังไม่ได้รับนะครับอันนี้คือที่ส่งมาขายนะครับเดี๋ยวมาแกะอีกกล่องนึงนะครับกล่องนี้ผมซื้อมาจาก จากแม่ค้าในกลุ่ม ในกลุ่มซื้อขายนะครับเหมือนกับที่ผมเคยบอกว่า เหรียญของสะสมพวกนี้จะมีกลุ่มนะครับเหมือนกลุ่มรถยนต์กลุ่มต้นไม้กลุ่มพระเครื่องนะครับแล้วก็เหรียญเหรียญของสะสมแบบนี้ก็ก็คือมีกลุ่มนักสะสมมีกลุ่มซื้อขายเช่นเดียวกันนะครับบางเหรียญที่ราคาไม่สูงเกินไปผมสามารถซื้อมาแล้วขายต่อได้มีกำไรผมก็จะซื้อนะครับอันนี้ก็คือซื้อมานะครับ อันนี้ยอดในห่อเนี่ยยอดประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับเหรียญสิบบาท ประมาณ ไม่แน่ใจว่ายี่สิบเหรียญหรือเปล่านะครับเหรียญสิบบาท ยี่สิบเหรียญนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับ ก็ลองดูนะครับใครเชื่อ ใครเชื่อก็ก็นำไปเป็นข้อมูลนะครับใครไม่เชื่อก็ก็ไม่เป็นไรนะครับลองดูแล้วกันนะครับ อ่าอันนี้เห็นไหมครับ อ่าอันนี้เป็นราคาเลยนะครับเนี่ย นี่นะครับอ่าให้ดูแค่นี้นะครับ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับอันนี้ซื้อมาจากแม่ค้าในกลุ่มซื้อขายเพราะว่าผมมีออเดอร์เหรียญเข้ามาเรื่อยๆนะครับ อ่าก็ ดูเป็นแนวทางนะครับช่องผมช่องผมเป็นช่องเล็กๆนะครับไม่ไม่ใช่ช่องใหญ่ๆระดับประเทศก็คือแบบช่องใหญ่ๆระดับประเทศอ่ะการซื้อจะหลากหลายผมเป็นช่องประมาณว่าอ่ารับซื้อเรื่อยๆนะครับซื้อแบบเหรียญที่พอที่จะไปขายได้ก็คือ ก็คือซื้อเข้านะครับอันนี้เป็นเหรียญสิบบาทครุฑนะครับ สภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับมีนะครับก็คือได้มาเหรียญแบบนี้นะครับก็รับซื้อถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญสภาพผ่านการใช้งานนะครับก็เริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาทนะครับแตกต่างจากเหรียญชุดนี้นะครับ <coughs> ชุดนี้ที่ส่งมาขายที่ผมบอกว่าซื้อไม่เกินสิบสองบาทอ่ะก็คือไม่เกินสิบสองบาทเพราะว่าเป็นเหรียญที่พบเจอกันได้บ่อยๆนะครับอันนี้คือคือทำความเข้าใจนะครับส่วนเหรียญสิบบาทครุฑทำไมถึงแพงนะครับผลิตตั้งห้าล้านเหรียญแต่ว่า เป็นที่นิยมนะครับเป็นที่นิยมของนักสะสมนะครับอาจจะเป็นเพราะรูปแบบที่เป็นครุฑแบบนี้ก็ ก็เลยทำให้มีคนต้องการไปเก็บนะครับ ราคาขายอ่ะ เคยสูงถึงสองร้อยห้าสิบ สามร้อยบาทต่อเหรียญนะครับ นี่นะครับคนที่ท่านที่ได้รับชมคลิปผมว่าน่าจะโดนบ้างแหละโดนเคยซื้อไปในราคาเหรียญละสองร้อยกว่าบาทนะครับอ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นะครับ ก็ได้มา สิบแปด เหรียญนะครับ แล้วก็อ่า สิบแปด แล้วก็อันนี้อีกสองเหรียญนะครับ เหรียญสิบ บาท อ่า ยี่สิบ เหรียญนะครับ เนี่ย ทั้งหมดเนี่ย ยี่สิบ เหรียญเนี่ย เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ ไม่ได้โม้นะครับ ลอง ลองหาข้อมูลดูแล้วกันนะครับ ถ้าไม่เชื่อผมก็ลอง ลอง ลองดูจากหลายๆช่องที่เชื่อถือได้แล้วกันนะครับ อันนี้เป็นแพ็คเขียวเหรียญสิบ บาทปีสามหนึ่งนะครับ นี่นะครับ แบบนี้ก็รับซื้อนะครับ ถ้าใครมีเป็นแพ็คแบบนี้ ปีสามหนึ่งทำไมถึงแพงนะครับ เพราะว่าจำนวนการผลิตน้อย นี่นะครับ เหรียญสิบ บาทปีสามหนึ่ง อันนี้คือแพ็ค เป็นแพ็คเขียวนะครับ จำนวนการผลิต หกหมื่นสองร้อย เหรียญนะครับ ผลิต ผลิตน้อยเป็นลำดับที่สอง เหรียญที่ผลิตน้อยเป็นลำดับที่หนึ่ง ก็คือเหรียญสิบ บาทปีสามสาม ตามข้อมูลหลายๆท่านก็รู้อยู่แล้วนะครับ ที่ ที่ ที่ศึกษาเรื่องเหรียญ เหรียญสิบ บาทปีสามสาม ผลิตแค่หนึ่งร้อยเหรียญนะครับ อยู่ที่กรมธนารักษ์ประมาณ ห้าสิบหกสิบ เหรียญนะครับ แล้วก็อยู่ต่างประเทศอยู่ในมือนักสะสมนะครับ ก็กระจายกันไปนะครับ การประมูลครั้งล่าสุดเหรียญสิบ บาทปีสามสามนะครับ ปีที่แล้วนะครับ ก็เหรียญละล้านกว่าบาทนะครับ นี่นะครับ ก็คือเป็นเหรียญที่มีเงินก็อาจจะซื้อไม่ได้นะครับ สำหรับ สำหรับปีสามสาม นักสะสมก็เลยมานิยมเก็บปีสามหนึ่งนะครับ ราคาหลักพันนะครับ ไม่ไม่ใช่หลักล้านนะครับ ปีสามหนึ่งนะครับ ก็คือใครที่ไม่เข้าใจก็ลองศึกษาข้อมูลดูแล้วกันนะครับ ถ้าไม่เชื่ออที่ผมนำเสนอก็ลองลองดูจากช่องใหญ่ๆ ที่ท่านคิดว่าเชื่อถือได้ ก็แล้วกันนะครับ ศึกษาจากหลายๆที่นะครับ นี่นะครับ บังคับให้เชื่อไม่ได้นะครับ <laughs> อันนี้ก็เป็นได้มาอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อ่า นี่นะครับ อันนี้ก็ปีสามหนึ่งเหมือนกัน ผมก็คือรับซื้อเรื่อยๆนะครับ สำหรับเหรียญสิบ บาทปีสามหนึ่ง อย่างที่ผมบอก ผมเป็นพ่อค้าซื้อมาขายไปนะครับ ผมมีออเดอร์สั่งเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ก็คือหาของส่งให้ลูกค้านั่นเองนะครับ อันนั้น อันนี้ก็คือเป็นเหตุผลที่ผมมาทำคลิปรับซื้อเหรียญนะครับ ผมก็เก็บแค่บางส่วน แล้วก็ ส่วนใหญ่ก็คือจะขายส่งต่อให้นักสะสมนะครับ นี่นะครับ ก็เป็น เป็นคลิปที่มารีวิวเหรียญนะครับ เหรียญในกลุ่มนี้สามารถซื้อขายกันได้จริงๆนะครับ ก็คือลองศึกษาดูแล้วกันนะครับว่าจริงหรือเปล่านะครับ ไม่ขายช่องผมก็มี มีอีกหลายๆช่องที่รับซื้อนะครับ ส่งขายช่องไหนก็ได้ ชอบช่องไหนส่งไปขายช่องนั้น ไม่ชอบช่องผม ไม่ชอบสไตล์การทำงาน การแบบการทำคลิปของผม ก็ส่งไปขายช่องอื่นๆก็ได้นะครับ มัน มันประเทศนี้มันอิสระเสรีนะครับ เสรีภาพนะครับ เราจะทำอะไรก็ได้ นะครับ แต่ว่าต้องไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะครับ แล้วก็ต้องไม่ไปละเมิด ให้คนอื่นเดือดร้อนนะครับ สิทธิเสรีภาพของทุกคนมีเต็มที่นะครับ อยากขายช่องไหนอยากทำอะไรก็ได้ทำไปเลยนะครับ แต่ว่าต้องไม่ผิดกฎหมายนะครับ ต้องไม่ไปละเมิดสิทธิผู้อื่น แล้วก็ต้องไม่ไปกล่าวหาผู้อื่นนะครับ <laughs> โดนฟ้องกันเยอะแล้วนะครับ ที่ไปคอมเมนต์ ต่อว่าคนอื่นนะครับ ก็คือคิดสักนิดนึงนะครับ อันนี้ก็คือแนะนำเบื้องต้นนะครับ อะไรที่ไม่จริงเราอย่าไปคอมเมนต์นะครับ อะไรที่เราไม่รู้จริงนะครับ เราไม่รู้เลยเนื้อหาในคลิปเป็นยังไง เรามาคอมเมนต์ก่อนนะครับ แล้วเราจะเป็นคนยังไงนะครับ <laughs> ลองคิดดูนะครับ ก็คือประมาณนี้นะครับ ก็ศึกษาข้อมูลดูนะครับ จากหลายๆที่นะครับ ไม่ต้องเชื่อผมอลองดูหลายๆที่ก็แล้วกันนะครับ แล้วค่อยเชื่อนะครับ ยังไม่มีความเชื่อมั่น ก็อย่าเพิ่งเก็บ อย่าเพิ่งหานะครับ ปล่อยให้เขาปล่อยให้คนที่เขาเชื่อ เขาเขาเชื่อนะครับ แล้วก็ให้เขาหาส่งมาขายกันดีกว่านะครับ เราไม่เชื่อก็ก็ผ่านไปก่อนนะครับ อันนี้ก็คือส่งมาขายได้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวก็โอนเงินให้นะครับ ง่ายๆนะครับสำหรับท่านที่เชื่อนะครับ แล้วก็มีเหรียญแบบที่รับซื้อ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ <laughs> เจอกันคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ